สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดูดวงรายเดือนของเดือนกันยายนนะคะ คลิปนี้ถึงคิวของคนราศีมังกรนะ คนมังกรจะเป็นท่านที่เกิดอยู่ช่วงวันที่ 14 มกราคมถึง 12 เดือนกุมภาพันธ์นะคะ หรือกลุ่มของคนที่มีลัคนาอยู่ลัคนามังกรนะคะ เพราะฉะนั้นเราดู2คลิปประกอบกัน คลิปที่เป็นราศีกับคลิปที่เป็นลัคนา เพราะว่าบางทีมันต่างกันได้นะคะอาจจะราศีหนึ่งลัคนาอีกลัคนาหนึ่ง เพราะฉะนั้นหาดู2คลิปประกอบกันนะ อ่ะมาดูว่ากันยายนมีเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นมั่งนะคะ ดูจากไพ่ตัวตนของคุณแล้วเนี่ย หนักอกหนักใจ นะ เป็นเรื่องของความเครียด 10 ไม้เท้ากับราชินีดาบนะคะ อยู่ในตำแหน่งของตัวคุณนะเนี่ย ตำแหน่งของความรู้สึกนึกคิดเรื่องที่อยู่ในใจนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ระวังเรื่องของความเครียดเรื่องของการเอาจริงเอาจังที่บางทีเยอะเกินเนาะ มันอาจจะมีเรื่องที่เราจะต้องสะสางอะ ดูจากไพ่แล้วนะคะ บางทีอาจจะไม่มีเวลาพักผ่อนเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองนะคะ อาจจะเจ็บไข้ไม่สบายนะ เพราะฉะนั้นแบ่งเวลาด้วยนะคะ คืองานอะภาระน่ะเยอะแน่นอนละเดือนกันยานะ อ่ะ ทีนี้ เด็กไม้เท้า 8 ไม้เท้านะคะ ราชาเหรียญ รวมทั้งดาวที่เข้ามาเนาะ แล้วไพ่จบเราเป็น10ถ้วยนะคะ งั้น เป็นช่วงของโอกาส ช่วงของความก้าวหน้านะ ในภารกิจต่างๆที่จะมีเข้ามานะคะ ตัวดาบกับไม่ใช่ดาบ ดาวนี่ พูดดาวเป็นดาบได้ไงไม่หมอนี่ ดาวกับ ตัวเด็กไม้เท้าตัวนี้นะคะ จะสื่อถึงการงานภารกิจที่มันเติบโตมันขยับขยายอะนะคะ มีเกณฑ์ของความก้าวหน้านะ บางคนคือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างเงี้ยนะ ได้เงินเดือนเพิ่ม มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ เนี่ยโดยเฉพาะตัวเนี้ย นะ อาจจะได้หน้าที่การงานที่ใหญ่ขึ้นที่เพิ่มขึ้นนะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นก็มาพร้อมกับภาระความรับผิดชอบที่มันมากขึ้นนะคะ มันก็อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าก็ก้าวหน้านะ อ่ะ มีข่าวที่ดีเข้ามา เด็กไม้เท้า ไอ้นี่คือไพ่ของเรื่องของโอกาสเรื่องของโชคลาภนะคะ ไพ่ดาวอ่ะ มันจะมีข่าวที่ดี มีโอกาสที่ดี แวะเวียนเข้ามาหานะ ในเดือนกันยายน แต่ว่าเรื่องของงานหนักภารกิจเยอะเนี่ย ก็เยอะนะ แล้วบางทีเข้ามาแบบด่วนๆอ่ะ ไอ้8ไม้เท้าเนี่ยคืองานด่วนงานเร่งเข้ามานะคะ มีภารกิจที่มันจะต้องไปสะสาง นะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงคือช่วงสอบอย่างเงี้ยนะ บางคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่ยังเรียนอยู่ในช่วงสอบอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะเป็นในสถานการณ์ที่ อยู่ในสถานการณ์บางอย่างที่มันกำลังกดดันเราอะนะบางคนอาจจะต้องเคลียร์งานให้เสร็จอย่างเงี้ยนะเส้นตายจะมาแล้วอย่างเงี้ยนะหรือมีเรื่องที่จะต้องทำให้มันมี deadline นะคะมันจะมีสถานการณ์บางอย่างกดดันอยู่ในช่วงกันยาเนาะ อ่ะสิ่งที่ต้องระวังเรื่องอะไร ระวังคือตำแหน่งนี้ แล้วก็ตำแหน่งนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของ คนรู้จักเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างที่ คือถ้าดูตามไพ่คือชุดที่จะห่างเราออกไปหน่อยไม่ใช่ญาตินะไม่ใช่คนในครอบครัวนะคะอันกลุ่มนี้จะสร้างปัญหานะปัญหาจะมาจากกลุ่มนี้เลย เพราะฉะนั้นปัญหาอะไรมั่งที่จะเกิดขึ้นได้ก็ ตัว Tower ก็จะเป็นปัญหาลักษณะที่แบบเกิดแบบกระทันหันนะเกิดแบบ ไม่มีเค้าลางมาก่อนนะมันจะเกิดแบบด่วนๆปัจจุบันทันด่วนอย่างเงี้ยจะนำปัญหานำความปวดหัวนำความเครียดหรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่มากดดันเราอะที่บอกว่าบางคนอยู่ใน สถานการณ์กดดันบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเกิดจากกลุ่มนี้แหละกลุ่มเพื่อนร่วมงานกลุ่มคนรู้จักที่ไม่ใช่ญาติเรานี่แหละจะนำเข้ามานะคะ การทะเลาะวิวาทอย่างเงี้ยเป็นไปได้การ คอมเมนต์กันการขัดแย้งกันในวงงานอย่างเงี้ยนะบางทีโดนคอมเมนต์โดนนินทาโดนสุมหัวนะสุมหัวว่าเราอย่างเงี้ยนะ รวมทั้งต้องระวังเรื่องของ มันมี7ดาบกับ9ดาบมานะ7ดาบเนี่ยจะเป็นลักษณะที่มันไม่ค่อยตรงไปตรงมาน่ะมันเป็นมีเล่ห์เหลี่ยมเพราะระวังเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบจากกลุ่มคนเราเนี้ยนะคะจากเพื่อนๆร่วมงานจากคนในวงสังคมที่เรารู้จักเนี่ย นะคะเอาเปรียบถูกโกงอย่างเงี้ยนะต้องระวังนะคะ อ่ะ หรือไม่งั้นก็จะเป็นลักษณะคือบางคนจะได้ลักษณะที่เป็นข่าวที่ไม่ดีมาจากเพื่อนร่วมงานนะ เป็นข่าวที่เรารับเข้ามาเพื่อนร่วมงานคนรู้จักเนี่ยเราได้ข่าวไม่ดีของเขาเรื่องไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเขาอย่างเงี้ย นะคะ บางทีเป็นเรื่องกระทันหันที่เกิดกับเขาอะนะเราเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราจะได้ข่าวได้รับข่าวเข้ามา อ่ะ มีเกณฑ์การเดินทางมั่งไหมเดือนนี้มี เด็กไม้เท้า8ไม้เท้านี่คือการเดินทางนะคะ แล้วก็มี10ถ้วยมันจะเป็นในลักษณะบางคนคือเดินทางรวมกลุ่มรวมญาติรวมมิตรอย่างเงี้ยนะมีเรื่องที่อาจจะไปร่วมเฉลิมฉลองร่วม รียูเนียนกันนะคะได้มีโอกาสมาเจอกันนะ มีมิตรภาพเกิดขึ้นนะคะเนี่ยแล้วตัวนี้เป็นสื่อลักษณะของลักษณะของบ้านของมิตรภาพนะคะมันอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าเจอญาติเจออะไรอย่างเงี้ยนะได้เดินทางไปเจอกัน ค่ะ การเงินเป็นไงการเงินราชาเหรียญมาแล้วก็ดาวมามีข่าวที่ดีทางการเงินนะ บางคนเนี่ยได้ข้าวของได้ของฝากของขวัญที่ถูกใจนะคะมีคนนำมาฝากนะหรือบางที สองตัวนี้มาด้วยกันบางทีได้เงินมาแบบลับๆอย่างนี้นะเนี่ยเงินแบบไม่ค่อยถูกต้องเงินมาแบบ ได้มาแบบเทาๆอย่างนี้ก็มีนะ ค่ะเนี่ย เพราะฉะนั้นใครได้เงินมาแบบเทาๆระวังด้วยนะ ว่าเงินสีเทาเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนเป็นสีดำก็ได้นะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาที่หลังนะคะเพราะฉะนั้นจะรับเงินรับอะไรมาเนี่ยต้องให้มันรอบคอบหน่อยเนาะให้มันละเอียดหน่อยดีที่สุดคือเอาเงินแบบที่สะอาดสะอาดหน่อยนะเงินเทาเงินดำเนี่ยไม่ค่อยไว้วางใจนะแต่บางทีเป็นลักษณะของเงินที่มันได้มาจากการเสี่ยงโชคนะคะเนี่ยเงินกับไอตัวลับๆลับๆล่อๆเล่ห์เหลี่ยมเนี่ยอาจจะเป็นเงินที่มาจากเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเงินที่ได้มาเพราะโชคนะ ได้มาจากการเสี่ยงเพราะฉะนั้นใครลองเสี่ยงดูหน่อยกันแล้วกันนะเผื่อถูก2ตัว3ตัว งวดที่แล้วแม่หมอถูก2ตัวนะนี่2ตัวซื้อลอตเตอรี่ ซื้อหวยใต้ดินไม่เป็นต้องสนับสนุนรัฐบาลนิดนึงนะถูก เลขท้าย2ตัวมา2ใบนี่ยังไม่ได้เอาไปขึ้นเงินเลยเนี่ย อ่ะงั้นก็ อวยพรละกันนะใครที่จะเสี่ยงก็ขอให้ มีโชคจากการเสี่ยงอย่างที่ไพ่ว่ากันแล้วกันนะ อ่ะทีนี้ ธุรกิจเทาๆเนี่ยเงิน ถ้าใครทำธุรกิจที่มันเป็นเทาๆอย่างขายเหล้าขายบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยหรือทำบาร์ทำผับทำอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะมี ทำเงินเป็นพิเศษนะคือไม่รู้รัฐบาลเปิดหรือยังล่ะ สำหรับพวกผับพวกบาร์แต่ถ้าเป็นธุรกิจที่มันเป็นลักษณะเทาๆอ่ะมันจะให้ ผลตอบแทนดีเป็นพิเศษนะในเดือนกันยาน่ะนะคะ ก็ไม่ ลองดูละกันใครที่ ทำธุรกิจที่มันเป็นเทาๆเนาะ น่าจะรุ่งอ่ะเดือนกันยานะ รายจ่ายรายได้เป็นยังไงรายได้กับรายจ่ายรายได้ต้องบอกว่าสะพัดนะมีเงินเข้ามาแต่รายจ่ายก็สะพัดเหมือนกันนะคะแล้วให้ระวังรายจ่ายที่มันมาแบบกระทันหันเนาะ นะคะระวังเรื่องของการเจ็บป่วยเจ็บไข้ไม่สบายที่มันจะต้องจ่ายกระทันหัน หรืออุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆนะคะ แล้วตำแหน่งนี้จะเป็นไพ่ของคนช่วงอายุ Tower ก็คือตำแหน่งของช่วงอายุ 34-36 47-49 แล้วก็อีกกลุ่มนึงคือ 60-63 นะคะ กลุ่มคนเหล่านี้ ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุอ๋อใบนี้ด้วยใบนี้ด้วยใบนี้ก็จะเป็นช่วงเบญจเพสอะ25 26นะคะใครเบญจเพสก็ระวังตัวหน่อยละกัน นะคะเรื่องของอุบัติเหตุการเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บไข้ไม่สบายอย่างนี้นะแบบกระทันหัน เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง การวิวาทกันนะคะแบบ ไม่มีสาเหตุอย่างเงี้ยอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะหรือการ ถูกหลอกถูกโกงนะคะเกิดขึ้นได้นะสำหรับเดือนกันยายนนะคะ อ่ะน่าจะครบถ้วนบริบูรณ์เนาะสำหรับคนราศีมังกรนะคะก็ เป็นกำลังใจให้กันนะคะขอให้เงินเข้าเยอะนะขอให้รายจ่ายน้อยๆก็แล้วกันนะคะขอให้มีโชคจากการเสี่ยงอย่างที่ว่าเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันเนาะต้องขอบคุณนะคะที่แวะเวียนกันเข้ามา ให้กำลังใจกันทุกเดือนนะคะเดือนนี้อาจจะมาช้านิดนึงภารกิจ <laughs> ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้นเหรอแม่หมอยังเรื่องที่ถูกแทงข้างหลังเนี่ยยังไม่จบโอ้เป็นหนังยาวนะคะเป็นหนังยาวเพราะว่า เหมือนกับว่า แม่หมอจะต้อง คืออาจจะต้องทำเรื่องฟ้องร้องอะไรอะเพราะมันเป็นเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์ของเราอะเป็นเรื่องทางกฎหมายไปอีกนะคะ <laughs> ก็เป็นหนังยาวเลยทีเดียวนะไม่รู้ว่าจะจบยังไงนะคะเดือนหน้าเดี๋ยวก็จะต้องไปดำเนินการอ่ะ เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังนี่ปัญหาส่วนตัวนะเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราเจอกันเดือนหน้านะคะเดือนตุลาคมเดือนนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ